เจ้าแอปเหรียญหนูนะครับเขาก็ได้เปิดให้เราทำการเคลมเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเคลมเหรียญนะเพื่อนๆนะพอเราเข้ามาในแอปเหรียญหนูนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ เพื่อนๆก็ทำการกดสี เขียวๆฟ้าๆเลยนะครับ เพราะว่าหน้าต่างเขาเปลี่ยนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะบอกเรานะครับ ผมว่าเราจะได้เหรียญเท่าไหร่นั้นเพื่อนเรากดไปเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆนี่เห็นไหมฮะนี่ฮะ เหรียญทั้งหมดที่เราจะได้รับนะครับ นี่นี่นี่เหรียญทั้งหมดอ้าวเมื่อกี้มันขึ้นมา ผมกดดูไม่ทันมันจะขึ้นที่ตรงนี้นะครับเหรียญทั้งหมดที่เราจะได้รับนะครับนะฮะเราก็กดมาที่ AirDrop เลยนะเพื่อนๆสำหรับตัวหน้าต่างนี้จะเป็นซีซั่น2นะครับซีซั่น1จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับซีซั่น2จะได้มาเป็นเพชรตรงนี้แทนนะครับผม วิธีการรับเจ้าเพชรตัวนี้นะครับได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ วิธีการอัพ คะแนนนะครับนะครับ กดมาที่อันที่3นั่นเพื่อนนี่ฮะอันที่ 3 ในส่วนตัวนี้นะครับนี่ฮะตัวที่3นะครับ เพื่อนๆต้องใช้เพชรในการมาอัปเกรดนะครับ ต่อไปจะไม่ได้ใช้คะแนนแล้วนะเพื่อนๆนะใช้เพชรนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพชรตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้แหละครับที่มันจะนับเป็นเหรียญให้เรานะครับในอนาคตข้างหน้านะครับซีซั่น2จะนับตัวนี้นะครับให้เหรียญให้เรา ทีนี้เราเข้ามาในส่วนของ AirDrop ของเรานะเพื่อนนะ ว่าเราที่เล่นมางวดที่แล้วนะครับ เราได้เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ งวดที่แล้วนะครับ นี่คือคะแนนที่ผมได้รับนะเพื่อน คะแนนแฮมสเตอร์ที่ผมได้รับนะครับ ผมได้รับเหรียญทั้งหมดอยู่ที่ 7,983 เหรียญนะครับเพื่อนๆนะตัวนี้จะเป็นโทเค็นนะครับโทเค็นที่เราได้จากซีซั่นที่1นะครับนะฮะรายได้ของผมนะครับ รู้สึกน่าผม ขุดไปที่ 6 ล้านนะเพื่อน 6 ล้านเหรียญนะครับ6ล้านเหรียญได้มา1,300นะครับแล้วก็เช็คอินเช็คอินได้มา 0.005 แล้วก็แนะนำเพื่อนนะครับ แนะนำเพื่อนได้มา 6,211 คะแนน นะครับ แล้วก็พวก quest หรือภารกิจต่างๆนะครับ ได้มา 277แฮมสเตอร์นะครับ แล้วก็กุญแจกุญแจรู้สึกผมมีอยู่ 50 หรือ 60 ดอกนะครับ ได้มา 141 เหรียญนะครับผม ส่วน withdraw นะครับ withdraw นะครับเพื่อนๆ ผมก็ทำการผูกกระเป๋าใส่กระเป๋า Binance ไปนะครับ คือตอนนี้นะครับยังไม่สามารถถอนเงินได้นะครับ โดยเราต้องรออีกประมาณ4วันกับอีก 7 ชั่วโมงกับอีก 54 นาทีนะครับผม ก็คือยอดเหรียญนะครับจะโอนเข้ามากระเป๋าให้เรานะครับนี่นี่นี่ครับน่าจะเป็นกระเป๋าตัวนี้แหละเพื่อนๆนะกระเป๋า chain นะครับนี่ฮะเขานับถอยหลังอยู่นั้นเพื่อน ผมคิดว่านะครับอีกประมาณ 101 ชั่วโมงอีก 54 นาทีเหรียญจะเข้ามาในตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดถอนได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคะแนนเหรียญแฮมสเตอร์นะครับว่าราคานี้มันจริงหรือเปล่านะครับผม นี่ครับตัวนี้จะเป็นราคาเหรียญแฮมสเตอร์นะครับตัวนี้จะเป็นการเทรดนะครับผมแต่ผมว่าแฮมสเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับมันอยู่ที่ 0.07 นะครับ 0.07 นั่นเพื่อนนะก็คือเหรียญแฮมสเตอร์นะครับตัวนี้จะเป็นเทรดการล็อกนะครับผมตัวนี้จะเป็นเทรด future นะครับเทรด future ราคาจะถูกหน่อยนะครับ ส่วนของเทรดซื้อขายนะครับจะอยู่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.07 ดอลลาร์นั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ เมื่อวันเราเปิดถอนนะครับ เหรียญราคาจะขึ้นหรือจะลงนั้นเพื่อนนะสำหรับ ซีซั่นที่2นะครับรีบเข้ามาทำกันเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทำเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ซีซั่นที่2ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับเพื่อนๆนี่คือการ์ดทั้งหมดที่ผมอัพนะครับนี่ครับผมก็เล่นไปทั้งหมดอยู่ที่150วันนะเพื่อน นี่ครับการ์ดที่ผมอัพไปเรื่อยทั้งหมดนะครับผมอัพไปที่ 2,365 การ์ดนะครับผมเนี่ยแล้วก็คะแนนโทเค็นที่ผมได้รับนะครับผมได้รับไป 3,320 ล้านโทเค็นนะเพื่อนอันนี้โทเค็นที่ผมได้รับทั้งหมดนะครับ นะครับเนี่ยเราก็จะเป็นภารกิจต่างๆนะเพื่อน ของเพื่อนๆได้โทเค็นเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปด้วยนะเพื่อนนะส่วนผมได้อยู่ที่ 7,983 โทเค็นนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าอีกเวลาอีก4วันนะครับจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับผม นะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นภารกิจนะครับภารกิจในส่วนของซีซั่นต่อไปนั้นเพื่อนนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะเพื่อนนะสำหรับวิธีการถอนเงินก็ผูกกระเป๋าไว้ง่ายๆเลยนะครับวิธีการถอนเงินคือตอนนี้เราไม่สามารถเชื่อมกระเป๋า ได้อีกแล้วนะครับเพราะว่าเขาปิดการเชื่อมแล้วนะครับเพื่อนๆนะก็รอถอนเงินเข้ากระเป๋าได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ท่านเพื่อนชอบอย่าลืมกดถูกใจถ้าใครไม่ได้ติดตามรบกวนฝากติดตามด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับผม ผมมีแอปหนึ่งมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมก็จะมีเจ้าเป็นตัวนี้นะเพื่อน เป็น รู้สึกเป็นเหรียญบัมนะเพื่อนเหรียญบัมอีกตัวหนึ่งนะครับที่กำลังจะมาในอนาคตข้างหน้านะครับตัวนี้เราสามารถทำคนเดียวได้นะครับเหรียญบัมนะครับผมก็มีเหรียญอยู่ที่ 322,000 คะแนนนะครับก็เข้ามากดเล่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนเหรียญบัมไว้ที่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับเหรียญบัมนะครับจะเป็นการสะสมเหรียญให้ได้เยอะนะเพื่อนเป็นการทำภารกิจนะครับเนี่ยภารกิจนะก็จะมีภารกิจให้เราได้เข้ามาfollow นะครับผมเข้าไปชมวิดีโอแล้วกดเข้ามารับเคลมได้เลยนะครับง่ายๆเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่สวัสดีครับเพื่อนๆก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับขอให้เราได้รวยกันนะครับห้ามเกลือเด็ดขาดนั้นเพื่อนนะ